สวัสดีครับ ทุกท่านครับ เที่ยงนี้พามาพบกับรถตัดหญ้าเข็นนะครับ เข็นนะ กลไกคือเข็นเอา นะครับเป็นคาวาซากินะครับ เครื่องเบนซินสองจังหวะนะครับโอ้โหนี่บู๊สะใจเลยครับ ก็ตัวใหญ่นะ เครื่องตัวใหญ่ ร้อย ร้อยกว่าซีซีนี่แหละ ก็อยู่ประมาณ เอ้ย เครื่องเป็นยามาฮ่านี่หว่า เอ็ม ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองจังหวะยามาฮ่า นะครับ มาพร้อมกับโครง body เหล็กนะครับ โอ้แจ๋ว ปรับความสูงต่ำได้นะครับ โดยใช้คันโยกนี้ นะครับ นี่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดู อันนี้มันไม่มีเกียร์ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ความเร็วใบมีดขึ้นอยู่กับความเร็วเครื่องยนต์ หมายถึงว่าพี่เร่งมากใบมีดเร็วแค่นั้นเอง อ่ะ ลองดู ขายถูกๆนะฮะสี่เอาสี่พันแปดพอ ไม่รวมส่งนะ ไปครับ กดก่อนครับ อ่าแจ๋ว เดินเบานิ่มๆ สวิตช์ดับ กดแช่ไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะดับให้เอง อ่าลองดึงใหม่อีกทีนึงครับ ติดง่ายนะครับ ติดง่าย ใครอยู่ใกล้นะมายกเอาเลยครับพี่ นี่สำหรับ สนามฟุตบอลเนาะสนามฟุตบอลนี่สบายเลยนะ หญ้า รอบบ้านอย่างเงี้ยนะ นี่ดูผลงานนะครับ มันตัดละเอียดดีนะครับ ใบมีดก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนา ก็ หมดกังวลเรื่องของหญ้าเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะโอเค ใครที่มองหาอยู่นะครับพี่ ยามาฮ่า เอ็ม ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เลยฮะ ตัวนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ